เดี๋ยวไปเปิด
<coughs>
Origin Overlay Over in Game Overlay in Game มันจะ
พี่โบพี่
ไปวางกับ
เปิดคลิปหน่อยพี่
ครับ กดเลย
<laughs>
อะ
พูดเปิดคลิปหน่อยพี่
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
โสดนะครับเผื่อมีคนเล็ง
ไม่เอา
<laughs> แต่ละคน
ขี้เกียจครับ ขออยู่คนเดียวดีกว่า ถ้าสวยน่ารักเซ็กซี่หุ่นดีนิสัยดีก็โอเคพอให้พิจารณา
<laughs> มีพิจารณาด้วย
ถ้ามีตังค์ด้วยหาเงินเป็นก็จะโอเคถ้าหาเงินไม่เป็นไม่เอาเขาเปลืองตังค์ผม
โอเคก็ตามนั้นครับ เปิดคลิป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเอกคาแรคเตอร์นะ
<laughs>
สวัสดีคนครับสวัสดีทุกคน วันนี้ผมไปเป็นร้านไหน
เสียงแหบๆหน่อย เกมบ้าเกี้ยว
อืม
มีใครเข้าเกมไปยังผมยังไม่ได้เข้าเลย
ยังเหมือนกันนะ นี่นุกเล่นตอนนี้บัตรฮาวรู้สึกแชมป์มันสองสามตาแล้วเล่นหมดปกติ
อ้าวเกมค้าง
อยากกินแซลมอนน่ะ แต่ก็ขี้เกียจกินเพราะมันขาว
อ้าวเกม
เฮ้ยเข้าเกมแล้วเข้าเกมแล้ว อืม
อืม
นี่เราเล่นตัว น่าน่ารักอวดเต้
ผมน่ารักกว่า
ตัวไหนเอ่ยอ๋อนักขุดเหมือง
เฮ้ย เฮ้ยนักขุดเหมืองนักเป็นดิโธ่เนี่ยมีหน้ากาก ออกซิเจนด้วย
เนี่ยเห็นไหมขุดเหมือง
โอ้ยแม่งทำล้มด้วยบ้าจริง
อืมแชมเปี้ยน
แชมป์
ๆเฮ้ยแชมเปี้ยนชิพแค่นั้นเอง
แชมป์สคริปต์ไหมพี่
จัดมา
มา มาคลิปนี้แหละมาแล้ว
เฮ้ย ตรงตรงไหนมีไอ้นี่บ้างนก ไปกดเอา
อ๋อไม่รู้อ่ะพี่
เอ้ยเดี๋ยวผมดูไอ้นี่ให้
นุกก็จำไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรลงเดี๋ยวเล่นๆไปก็เจอเองอะ
นุก อืมเหมือนตรงนี้ก็จะมีนะ ไปดูไหมอ่ะ
มาร์เก็ตเหรอ ลงไปดูก็ได้
ไม่ใช่ ตรงหอคอยอ่ะ
เฮ้
นี่ไงมีจริงด้วย เจอปะ
เอ้าตัวนี้ไม่ใช่ Horizon นี่
นี่เก็บ
อ้าวก็ไม่ใช่ไงอีน้องหน้ามา
50%
โอ้ เข้าใจว่าเป็น Horizon นะเนี่ยก็เลยกดมา
<laughs>
เนี่ยพี่โบทอยู่ข้างบนเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ย มึงจะไปซ่อนอะไรตรงนั้น
ไม่มีคนเลย
เออแต่ละที่มันซ่อนเรื่องแปลกๆมาก
เฮ้ย
เฮ้ย R99 ชวับ
จึ๊บๆๆ โอ้โฮมีแต่ปืนสั้น challenge กันไหมเราอะโมซัมบิกไล่ฆ่ากันไหมล่ะ
ได้นะ
ผมขอผ่านดีกว่า
แต่นุกเอาไว้เป็นปืนรองอยู่แล้วอะ
โอ้โฮ มีเกทับ ด้วยไหมกูพกลูกซองอยู่แล้ว เอ๊ะเสียงอยู่ไหนวะต้องข้างบนแน่เลยวะ
เสียงอะไรพี่คนเหรอ
ไม่อีแมงนั้นอะ อืม
เรียกมันเพราะๆดีๆ
แมงไง มันเป็นแมง
ชึบ ชึบ ไม่มีใครบวกกันเลยอะ
ครับ โอ้เอาๆๆเราจะลอง
ไม่มีคนบวกเลยอะพี่
วิงแมนใช่ไหม
ใช่ๆๆเป็นปืนที่พี่
นี่ เหลือ14นัดเองเอ้ย14อันนี้เอง
อันไหนอันนี้เปล่าอาๆ
ไม่ใช่หมายถึง เหลือ14ทีม
โอ๊ย13แล้ว
มันไม่ได้อยู่ใกล้เรา
ต้องบวกกันแหละ มันลงตรงไหนมันลงตรงไหนไปหาแล้วหาแล้ว
ตามข้าม
อ๋อโอเคไป ไม่ต้องพยายา
น่าจะมุ่งหน้าสู่ทางนี้แหละ
ม มันอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอไม่ใช่ข้างล่าง
โอ้
เทอร์โบ
เทอร์โบชาร์จ ไป
เออไม่มีปืนยาวๆเลย มี R301 เปล่า
อยากได้อันนี้ เอา อยากได้ Hammer Point
อ่า
Hammer Point เหรอ นี่
ทำไมพูดสำเนียงได้แปลก
พี่เหรอ
ๆอืม ลองชี้ใหม่ดิ
ก็น้องเป็นคนรัสเซีย
อันนี้เหรอ
อ๋อ มาพร้อมบวก
เป็นคนรัสเซียหรือบราซิลผมจำไม่ได้เนี่ยแหละลืมแล้ว
โอ้เอา เอาวะมี Wingman วัดดวงดูแล้วกัน
มามาเก็ตไหม
ไม่เคย เล่นมา8ซีซั่นพี่จับ Wingman แบบนับเกมได้เลย เฮ้ยใช้เครื่องบินที่เราตกแล้วเปล่าเนี่ย
อืมคนละตาไหม ในตามตลาดยังไม่มาเอ้ยมีคนมีคน
อ้าวเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวพี่อ้อมหน้าแล้วกัน
แต่ประมาณ 1 นาทีที่แล้วอ่ะ
เอาไปพี่
มี
ไม่ทันแล้ว
ไม่
ไม่โดนเลย ใครยิงอะไรมา
ในห้องเนี้ย
เฮ้ยโซโล่คืบ เฮ้ย
ไหนขอยิงด้วยขอยิงด้วยอยู่ไหน
โอ้ยอีกตัวมา
ขอปั๊มชิวสักชั้นแล้วกัน
โอ้ย
โอ้ยต่อยต่อยมันหนอเมื่อกี้ เฮ้ย
น็อกอ้าวทำไมน็อกอ่ะ
เฮ้ยมีคนเกาะทองเหรอ
ไหนอะ
ใครกอดทองอ่ะ
ใครอ่ะชุบนกหน่อยดิ
เจอแล้วเจอแล้ว
เอาให้ตายพี่เอาให้ตาย
เกาะทองเหรอ เฮ้ยมาอีกตี้เหรอ
เฮ้ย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 ติดติดโถ่เฮ้ย บ้าจริงบิงแมนระยะประชิดยังไม่โดน <chuckles> กูอายจริงๆเลย
อีกตี้เหรอพี่หรือว่าตัวเดิม
อีกตี้ปะ
นี่นี่ ไม่น่าจะตัวเดิมนะ
มัน
ก็ไอ้นั่นยังคานไปอยู่เลยอ่ะ
อ้าวคานไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ข้างหน้าข้างหน้า
เอ้าไอ้อ้วนรอดได้ไงอ่ะ
มันมีนี่ไง
ไปไหนอีอ้วน
อะไรวะกูยิงอะไรโดนบ้างไหมเนี่ยล่ะ มันน่าจะมีเกาะทองอะ
ไปไหนวะ
ตาย
อืม อ้วนแล้วก็วิ่งไวด้วยนะมึง
ไม่เห็น สีแดงๆฝั่งนู้น
พี่ยิงมันไม่โดนเลยบิงแมนนะ
เฮ้ยใครยิง
นี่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 
ยิงใครยิง
ยิงนกตกปลา
เอ้ยมันยิงผมแล้ว ชวับหลบ
แตกก็แตก
ที่ไหนยิงอีก
โอ้เจ็บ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 ตรงนี้
เอ้ ย พึ่งพา
ไม่
ตรงนี้ปั๊มตรงนี้ปั๊ม
ไม่ได้เลย บิงแมน
ตรงนี้ปั๊มเวทหลัง เวทหลัง อีกตัวหนึ่งผ่าน
เฮ้ยเฮ้ยพี่จะรอดปะวะพี่จะรอดปะวะจะรอดปะวะ
ผ่านมาแล้ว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  โอ้ปั๊มอันใหญ่ไม่น่ารอดนะพี่ อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
กูบอกแล้วว่า10 นัดโดน2 นัด <chuckles>
ปั๊มเลือดก่อนไหมออกเทนเฮ้ยทันไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรมั้ง
เฮ้ยลุ้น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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วงแรกอยู่เฮ้ย
เกาะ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 
คือไป ลุ้นแทนว่ะ
เฮ้ย กดเอาทุกอย่างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาเอาอันนี้ เฮ้ยหรือว่า Wingman ใส่กับ scope นี้จะเจ๋งวะลองดูดิ
คูณสองอะพี่วิงแมนคูณสองอะ ลองดู
นุกเกิดแถวนี้ปะ
ได้นะ วงแรกอยู่ใหม่แกะตับแตะเนี่ย
มาอะไรตอนกูอัดคลิปเนี่ย
เออ
ทักดี
เต้เต้มี
มีความท้าทาย
ไอ้นี่ปะ โอ้โห
บินไปก็ได้นะน่าจะไหวไหมไม่รู้อะ
เอ้ยแต่พี่ไม่มีเกาะอะดีกว่า เอ้ยไม่มีเลือด
ไปเก็บศพนั่นไงศพขวามืออ่ะศพออกเทนที่เรายิงในตลาดอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวหาในบ้านก่อนก็ได้อ่ะเจออันหนึ่งเว้ย
แต่ วงมันไกลมากเลยนะ
น่าจะรอดปะวะ
เดี๋ยวบินไปน่าจะทันอ่ะมีบินกี่อัน
คิด นี่มี
บิน
รูทเลือดอยู่แถวนี้ ไม่เป็นไรเลือดเยอะอยู่ เดี๋ยววิ่งหา เลือดจ้าเลือด
อ่า
ถ้าตกลงมาแล้วตกลงไปในน้ำอะทำไงอะ
ก็ตายไป
โอ้ไม่ได้เก็บ R3 มาโอ้โห
<chuckles> ทำไมต้องทำเสียงแบบนั้น
โอ้จะตายแล้วโอ้ยโอ้ย
โรคจิต มีเลือดไหมน่ะ
มีเพื่อน
อ่าไหนศพกว่า อ่าอันนี้ละกัน
อ้าว มีศพนุกด้วยเหรอ
<chuckles>
เย้ยเย้ยย่า
พี่มียาอยู่7อันอยู่ในนั้นเนี่ยมียาใหญ่
อ่ามียาอยู่นะเยอะอยู่นะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่บินไปรอแล้วกัน
ไม่ต้องห่วง
ผมมาเอา
จ้า
R3
อ๋อไม่ไกลนี่วงมันแค่นี้เองบินทีเดียวก็ถึงแล้ว
โอ้ my god โอ้ my god ใช่เหรอ
ใช่
โอ้แหลกแหลก
ไป
ดูดิมีอะไรให้เก็บไหมแถวนี้ โอ้ของเพียบเลย
จริงอ่ะ
แสดงว่าไม่ใช่ยานเดียวกันกับที่เราลงแล้วตาย
อ๋อมันคนละตาก็บอกไปเมื่อกี้นี่
<chuckles>
อยากได้แม็กม่วงของปืนอันเนี้ย ปืนไลท์อ่ะ
ไปหาดูข้างหน้าแล้วกัน
โอ้ยหมอกฟ้าหมอกฟ้า พอแล้วไม่มียา
ชาวบ้านชาวช่องเขายิงโดนได้ยังไง Wingman บ้าจริงๆ
ใช้ใจยิงอะพี่
ใช่เหรอ
นี่เล็งแบบระยะเผาขนแบบ หมดแม็กอะโดน2นัดเอง
อ๋อจะตายเอาได้นะเนี่ย อ๋อไม่มีเลือด
พี่มีอยู่เข้าวงไปก่อนก็ได้
ทำไมได้ยินเสียงน้องแมงเต่าทอง เก็บอะไรมาเนี่ย
อ๋อพี่เจอแล้วแมงเต่าทองเนี่ยนะ
แมงทองด้วยเหรอ
เออใช่ๆเดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูให้ก็ได้
หืมไม่มี scope
สโคปสอง
เฮ้ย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 
ฮะ
วงบีบ
กูอยู่นอกวง
ไปแล้ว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 
เฮ้ยนั่นมัน airdrop นี่นะ
มีไอ้ดอกข้างหน้า
Kraber ขอโชว์ Kraber เถอะคลิปนี้แหละ
ขอเคเบิลอ้าว
คลิปนี้ขอโชว์ Kraber เถอะ ขอบคุณครับ
นี่ไงนี่ไงเก็บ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 อันเนี้ยไอ้แป้นเนี้ย
อ้าวอ้าวทำไมมันเร็ว
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ทำไมมันเร็วจังวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บิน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  บินไหมบินไหม้
โอ บินก็ได้ยังไงมันก็ต้องไป โอ้กูรอดไหมเนี่ย รอดเหรอวะ
ยาก็มีไม่เยอะด้วยนะ
พี่มีอัน
เหลือสี่ตีแล้วเนี่ยเราจะแชมป์หรือเปล่า แชมป์ให้เต้สคริปต์เรา
เฮ้ย แก้ปัญหาเด็กหัวร้อน
เออข้างหน้ายิงกันยิงข้างหน้ายิงกัน
เนี่ย
เมือง
พี่ยิงพี่ยิงกับวงอยู่ใจเย็น
เมืองมังกรยิง
รอดแล้วเว้ย
อืม
แต่ไม่มีที่ปั๊มเลือดแล้ว
เมืองมังกรยิงกัน เอาไงเอาไง
เข้าไปเลยก็ได้เมืองมังกร เมืองมังกรตรงไหนวะ
อยู่นี่
มังกร
อันนั้นเรียกเมืองมังกรเหรอ
มังกรใหญ่ไหมพี่
มันมีมังกรอ่ะ
มังกรตัวใหญ่หรือตัวเล็กอะพี่
มังกรตัวเล็กมั้ง
ไม่ใช่มันเท่ากันเหรอวะ
small small dragon
จะเล่นมุกใช่ไหม
หรือ big dragon
โอ้ยนี่ไง ข้างล่าง ข้างล่าง
เอ้ย
ตรงนี้
ใครเข้าอยู่ในกรงวะนะ
หาไม่ทันเว้ย
มีคนอยู่ในกรง ตาย
มีอีกตีหนึ่ง
เก็บเกาะเก็บเกาะ
มันมา มันมา ว้าวหลบ ใครมันยิงอยู่วะเนี่ย โอ้ย นี่เราบวกกันตี้สุดท้ายแล้วเนี่ย
โอ้ย โอ้ยตรงนี้
อยู่ไหนอะ
ตรงนี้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  ปั๊มนี่หลังหลังหลังกล่องหลังกล่องปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
อืม
ชุบนุก อีกตีเดียว
มีอีกตี้นะมีอีกตี้ อีกตี้นึงอยู่ตรงนี้แหละ
ทันไหมเนี่ย
ปั๊ม ปั๊ม ตัวเดียวตัวเดียว
<laughs> ผมเนียนอยู่
เฮ้ยพี่ขึ้นไปหยิบแม่มั้ง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่อย่าขึ้นไป ไหนอะ
อยู่ข้างบนอะบนหัวพี่เนี่ย
โอ้ไม่ใช่ตัวเดียวนะไม่ใช่ตัวเดียว
อ้าวเหรอขอโทษขอโทษ
ปั๊มก่อนปั๊มก่อน
เอาผมขึ้นก่อนไหม
ปั๊มปั๊มเพื่อนอะชุบเพื่อนอะ
<laughs>
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายโอ้โฮเฮ้ยบ้าเอาติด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 กูติดกูติด
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
สู้
โอเค
เฮ้ย
เอ้าฟื้นแล้วเหรอเต้ <laughs>
ๆไม่น่าภูมิใจเลย ตัดคลิปนี้ไม่เอา
<laughs>
คาร์ด damage โคตรทุเรศเลย
โอ้โฮ <chuckles> เก็บไป8เลยเหรอลาดใครมาวะเนี่ย
ไม่รัดหรอกพี่โหด
เฮ้ยบ้าน่ะของแบบนี้มันจะโหดได้ยังไง บังเอิญเท่านั้นแหละ
อืม
มาเบียวอีกอะ <chuckles>
ได้เวลาจบคลิปแล้วพี่ พี่พูดจบหน่อย <laughs>
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ